ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คดีนี้เป็นอาญาแผ่นดิน กระทิงโดนแล้ว ทนายส่งตัวแทนร้อง DSI ตรวจสอบเอี่ยว Forex 3D เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายปิยณัฐ สุขยัง เลขาธิการเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ได้นำเอกสารหลักฐานเข้าร้องเรียนกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เพื่อให้ตรวจสอบนายขุนณรงค์ประเทศรัฐหรือกระทิง นักแสดงช่องสาม หลังเข้าข่ายเป็นแม่ข่ายของแชร์ลูกโซ่ Forex 3D โดยนายปิยณัฐเปิดเผยว่าวันนี้ได้รับมอบหมายจากนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม หลังมีกระแสสังคมเกี่ยวกับดาราหลายท่านเข้ามาพัวพันคดีดังกล่าว เช่น กระทิงขุนณรงค์ ซึ่งเมื่อวานมีการออกรายการโหนกระแส โดยว่าที่ร้อยตรีธนกิจ จิตอารีรัตน์ เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เปิดเผยว่าคดีนี้ยังไม่ได้มีการตรวจสอบ เนื่องจากยังไม่มีผู้เสียหายหรือดาวไลท์โดยตรงของคุณกระทิงเข้ามาแจ้งความ ซึ่งจริงๆแล้วคดีแชร์ลูกโซ่เป็นความผิดตามกฎหมาย พรก.การกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นอาญาแผ่นดิน ไม่จำเป็นต้องมีผู้เสียหาย เจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจสอบและดำเนินคดีได้ แต่ในเมื่อว่าที่ร้อยตรีธนกิจจิตอารีรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม บอกว่ายังไม่มีการตรวจสอบเพราะไม่มีผู้เสียหาย ทำให้วันนี้ตนในฐานะประชาชนคนหนึ่ง และผู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้เสียหายในคดี Forex 3D เข้าร้อง DSI ให้มีการตรวจสอบกระทิงว่าเข้าข่ายกระทำความผิดในลักษณะแม่ข่ายหรือไม่อย่างไร นายปิยณัฐกล่าวว่าตนเองรู้ว่าวงแชร์ล้มเมื่อเดือนเมษายนปี สองห้าหกสอง จึงได้พาผู้เสียหายกว่าพันคนเข้าแจ้งความกับ DSI แต่ไม่มีดาราคนไหนต่อสู้เคียงข้างเรา ยกเว้นดาราสาวท่านหนึ่ง ถ้าวันนั้นมีดาราที่เสียหายออกมายืนเคียงข้างประชาชน อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถอายัดเงินได้มากกว่านี้ นอกจากนี้ยังมีการแก้ข้อสงสัยจากสังคมว่าแท้จริงแล้วดาราคนนั้นเป็นผู้เสียหายหรือเป็นแม่ทีมกันแน่ สำหรับการตรวจสอบคุณกระทิง หากท้ายที่สุดผลการตรวจสอบไม่พบการกระทำความผิด ก็เป็นการตรวจสอบที่เป็นไปตามกระบวนการ แต่ถ้าไม่มีการสอบสวนประเด็นนี้เลย ทางทีมทนายก็มีความเป็นห่วงเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ นอกจากการร้องให้มีการตรวจสอบกระทิงแล้ว ยังขอให้ DSI ดำเนินการเรียกนายศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรหรือโต และนายกำมันกลมแก้วหรือบอลมาให้ข้อมูลในฐานะพยานด้วย ถึงแม้ว่าทั้งคู่ไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดีกับกระทิงก็ตาม แต่ทางเจ้าหน้าที่มีอำนาจในการเรียกสอบได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้การที่ตนออกหน้าแทนผู้เสียหายสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ มีหนึ่งในทีมงานซึ่งเป็นแม่ข่ายที่ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง พยายามไปล็อบบี้ผู้เสียหาย โดยอ้างว่าเป็นคนสนิทกับผู้ใหญ่ในกระทรวงยุติธรรม จะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องคดี และมีความพยายามในการเข้ามาพูดคุยกับผู้เสียหายเป็นการส่วนตัว และพยายามนัดออกไปข้างนอกสถานที่ราชการ ด้านผู้เสียหายจึงเกรงกลัวเรื่องความปลอดภัย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ